เออนี่แหละที่เขาว่าโคตรโคตรเนี่ยนะมันโคตรกันเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
นี่มวนอ่ะมันนี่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 เอา
อ่ามอน มอนก็คือไอ้ข้างในนี่แหละ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้ได้นี่มาครับ ไส้อ่อนหมูนะครับจริงๆผมอยากได้ไส้อ่อนวัวนะแต่ว่าไปซื้อแล้วไม่ได้นะครับหมดก่อนพอดีอยากกินเมนูตั้งโคดนะครับหรือว่า ตุ๋นไส้นะตุ๋นไส้สูตรละฉานนะครับ ปกติจะใช้ไส้วัวแต่วันนี้เอาไส้หมูมาไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปหาพ่อกันนะ พ่อทำอะไรปกปกปักปักไม่รู้ครับพ่อ พ่อ ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
พันไม่เสียกรอกเลยเนาะ
จะทำต่อเหรอ
อืมเอา
นี่
อย่างมานั่น
ดูของเด็ด ไส้ไส้ไก่ไส้ไก่
เอาไส้กะ ไส้ไก่ไส้ไก่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
<laughs> ไส้หมู
เอาไส้หมู
เนี่ยพ่อผมอยากกินเมนูอ่ะตั้งโค้ดอ่ะแต่อันเนี้ยมันไส้วัวไม่มีมีแต่ไส้หมูมันทำได้ไหม
เอาไส้หมูไส้วัวมันไร
มันไม่ได้มันหมด
อ๋อนี่ไม่ใช่หมู
ครับ
ไส้หมูก็ทำอะไรอยู่
ทำได้อยู่เนาะ
ไรก้าโอ้ไส้หมูก็หม้อก่อนเถอะ
อยากกินตั้งโค้ด เหรอ
เออหม้อกะ
ผมไม่เคยกินผมเคยกินแต่ไส้วัว
ให้กินมันเหมือนกันนะกินวัวกินหมูอะไรเป็นทำอย่าง
แต่อร่อยเหมือนกัน
อันนั้นอร่อยเหมือนกันนะแต่ว่าก็
แต่กินกินคนละอย่าง
กินเหมือนกัน
ตั้งโคด
อืม
สรุปหมูได้อยู่เนาะ
ไรกะไรกะไส้อ่อนอ่ะ
เอ้ยตอนผมผมตั้งใจไปซื้อไส้วัวแหละมันมันหมดต้องต้องต้องเออต้องสั่งต้องจองไว้จริงๆไส้วัวไม่ได้หาเครื่องเอาเนี่ย
ไม่ต้องสั่งนะ อืมจ้องก่อน อันเนี้ย
เดี๋ยวตุนไว้ก่อนไหมจ้องให้เปื่อยๆโอเคครับไป
จุดๆไว้ก่อนก่อนมาเปียงนี่ก็ได้เปิดเปียกปลอกครับของสามป้อม
หาเครื่องหาอะไรก่อนสรุปได้กินอยู่นะครับ
ชอบเครื่องก่อน อืมไรกะนี่ก็ได้
ตั้งโคดหมู
นี่ก็หม้อเลย
ครับเริ่มจากไส้หมูกัน
โอ้โห
หนึ่งกิโล
เหมาะเลยเห็นไหม
พออยู่นะหนึ่งกิโลเนี่ย
โอ้ปวกอ่ะลงนั่นเจนน้อย
คนละครึ่งโล
เห็นปะโอ้เหมาะแล้วนะ
เขาบอกว่าไส้อ่อนนะพ่อไม่รู้ว่าจะไส้มันจะขมหรือเปล่า ต้อง
เออ
บีบดูข้างในอ่ะ
เอออ่อนอยู่นี่นี่นี่อืมทางนั้นเป็นสีเขียวดำได้นะขม
อ่อนอยู่อ่ะ สีเขียว
เออนั่นเป็นสีอ่อนๆ
ถ้าสีเหลืองได้ไหม
สีเหลืองก็แค่ละถ้าเหลืองเก็บไว้น่ะเป็นเขียว
เออ
อันนั้นมันเป็นเหลืองครับอันนั้นอันนั้นเป็นสีน้ำตาล
ถ้าเขียวก็ขี้เพี้ยแล้ว
อืมเนี่ยนะ
<laughs> ขี้เพี้ยหมู <laughs> แต่นี่หวานเนาะน่าจะหวานนะ
เอออันนั้นอะไรอะไรอะไร
เขาบอกว่าคนขายเขาบอกหวานอยู่ไส้หวาน
อืมในบ้าน โอ
เราหั่นเลยหรือว่าใส่พวงนี้เลย
้ ผมใส่พวงเลยค่ะ
ใส่เป็นพวงเลยเนาะไม่เอา
อืมผมพวงแล้ว
มันมันไข่มันอ่ะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มันก็กึดเลยนะทีนี้นะ
โอ้
อืม นี่หม้อนะเนี่ยนะ
มาเดี๋ยวเราล้างล้างประมาณนี้นะ
เอาละ ประมาณนี้ก็แล้วกันมันล่างก็ล่างนั่งออกก็ม้วนขี้ขี้หนุ่มออกก็
ประมาณน้ำ อืม
เอาละ นี่ โอ้หม้อเนอะนี่เนอะ
ล้างเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องที่จะตั้งเนาะตั้งคด
อืมนี่ค่ะตั้งโคตรหมูนะครับนี่เครื่องครับมะเขือส้มหอมแขกพริกแล้วก็หอมขาวตะไคร้ ชูรสผงขมิ้นเกลือกำปีหน่อย
นี่กะปิ
นี่นี่อันนี้ก็ไล่เลี้ยว
แค่นี้เลยครับตั้งคดเฮ้ยพ่อแต่สมัยก่อนจริงมันไม่มีกะปิอะที่รัชชานพ่อใส่อะไร
อืมอันนี้ ไม่มี ใช้เท้าใส่ใส่ผงถั่วเน่าหน่อย
อ๋อใส่ผงเดี๋ยวนี้ใส่กะปิเนาะ
อืม ใส่กะปิหน่อย
กะปิรู้สึกจะเข้มข้นกว่าไหม
ไม่ต่างกันแต่กะปินั้นมันเกมหน่อย
อ่าอ่า
ผงถั่วเน่านั้นมันเกมนี่พูดใหญ่หน่อยก็แล้ว
ว่าเราจะตุ๋นอยู่เนาะ
มันติดศูนย์อยู่เนาะ
นี่บอกตลอดเลยนะครับตัวนี้เพิ่มความหวานของเรา
อืมแม่น่ะหอมแม่นะ
ไม่มีน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลไม่ใช่
ไม่ใส่เพราะว่าสมัยก่อนน้ำตาลแพง
น้ำตาลกินกับข้าวก่อนนะเออใส่ผักขึ้นมาใช่
เหรอ
เออ
ยุคพ่อสมัยพ่อเป็นเด็กเหรอ
เออนั่นแหละดีแล้วได้กินกับน้ำอ้อยกับข้าวน้ำตาลกับข้าวว่าชุดยอดเดียวอ่ะมันเจ้านะ
ที่รัชชานเนาะ อ๋อนี่แหละครับสาเหตุที่ไม่ใช้น้ำตาลนะแต่
เอาคือคนคนเอาจ้อนไว้หนึ่งเอานัก
อ๋อ
มันตั้งคือจ้อนเหนียวนั่นแหละอืม
คนละช้อนแล้วก็กินกับข้าว
ข้าวเพ่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอีก
อืม
สมัยก่อนมันน้ำตาลมันมันหายากมันแพงครับ
เออแม่น
แต่สมัยนี้มันเป็นข้อดีนะพ่อเพราะว่าน้ำตาลเรากินเยอะไม่ดี
เออแม่น
อาหารทุกอย่างมันมีน้ำตาลหมดไง
อืมเนาะ
เพราะว่าน้ำตาลไม่ค่อยดีแล้วก็เนี่ย ใช้พวกไอ้สมุนไพรเครื่องเทศต่างๆเพิ่มความหอมเพิ่มความหวาน
อืม แม่น
ตะไคร้ครับอันนี้ดับกลิ่นเนอะเพิ่มความหอม
อืมนั่นกันอันนี้อันนี้ขันได้หน่อย
ครับ
เนี่ยสไครที่ไหนมาเอานะนี่นะ
มันชอบอะไรนะ
มันแค่ออกขมๆหน่อยหูมันอ่ะ
อ่ากลางมันอันนี้ตรงหัวเนี่ยนี่
อืมหูมัน
เงี้ยมันชอบขมนะเราจะทุบออกก่อนนะ
ขม
เพราะว่าต้มไปนานมันก็เปื่อยอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
เปิดกันอันนี้ผมกินแล้ว
ต้มสัก ทุบสักหน่อยพ่อ นี่
โอ้สุดยอดละ
มาเริ่มเริ่มลงหม้อกันนะครับ
โอ้ ฮะ
นำไส้ลงก่อน
โอ้หมอที่หนึ่ง
ไส้อ่อนหมูคดคด
เออนี่แหละที่เขาว่าโคตรโคตรเนี่ยนะมันโคตรกันเนี่ยเนี่ย
อ่ามันคดคดก็คือมันเป็นขดขดอะครับมันโค้งโค้งอ่า
เออเขาว่าโคตรโคตรหมู เออ เนี่ยเนี่ยเป็นพ่อเป็นโคตร
มันไม่ตรงอะเนาะมันขดขดเงี้ย
ไม่ตวงกันอ่ะมันโคตรกันมันบันกันเนี่ยโคตรกันเป็นพันเนี่ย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 
ถ้าเป็นหมูก็เรียกว่าโคดหมูถ้าเป็นวัว
โคตรหมูอืม แล้วก็อ่าโคตรวัว
โคดวัวถ้าเป็นควาย
อืม ไปกับโคตรควายนะกะ <laughs> โคตรวัวโคตรควาย
โคดคนมีไหม
พวกผมเคยทำนะก็โคตรนะ
<laughs> โคดคน
เอ้ยคนหนึ่งแฟน
มันขดขดเขาเรียกว่าเรียกโคดเนาะ
เออมาโคตรเอามีมีโคตรมีก็อย่าโคตรอย่างโคตรหมูโคตรวัวอย่าโคตรกาย
ตั้งตั้งก็คือการตุ๋นนะตั้งก็คือต้มอะครับต้มจนเปื่อยเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งอันนี้โคดตั้งก็คือชื่อตามตัวเลยก็คือเอา
ตุน นี่แหละ นั่น ใช่
เอาไส้โคดมาตุ๋น
เออเมียนะ
เนาะ
อืมไปทางกำมกับว่าใช้ตันเขาว่าโหน
โฮนนี่ไม่ไม่ไม่
โหนมันใช้ตันนั่นน่ะ
โฮนเออไส้ตันนี่เขาไม่เอามาตุ๋นมั้งไม่เคยเห็นตั้งนะ
อันนั้นเป็นยำรวมยำ
ยำเนาะต้มแล้วก็ยำ
อืมยำอันนั้นนะ
ครับ มาต่อเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยชุดยอดเลยเอานี่
มาต่อเลยครับ
ใส่เครื่องลงไปนี่หอมขาวหอมเหลืองนะครับนี่อันนี้จาก
หอมขาวหอมแดงกระเทียม
กระเทียม จากไข่พริกใส่ด้วยกัน
ตะไคร้พริกใส่เลย
อืมเนี่ย
ใส่หมดเลยมั้ง
เอออันนั้นใช้ได้หมดคืออันนั้นนะ
ฮะ
นั่นได้ไปถ้ามันติดเปื่อยก็ใช้
อ๋อมะเขือเทศสุดท้ายมะเขือเทศสุดท้ายโอเค
อืมเออนั่นสุดละสุดท้ายมันนี่ใช้โมเดลเครื่องเนาะนี่
ต่อไปก็ปรุงเลยเนาะ
ปรุงเลยนี่ชูรสนะครับ
รส
ชูรสเกลือ ผงขมิ้น
นี่
อืม
เอกลักษณ์ของ
กระลักเอกลักษณ์
ของช่องเลยสุรฉานสุรฉานจะมีดับกลิ่นสีสวยครับ
อืมเอาไหมตรงปี
อ่าครับ
ลงไปนี่ครับ
แค่นี้เนาะ
นี่ค่ะ
นี่ครับง่ายๆนะครับ
ง่ายนี่ต่อไปใส่น้ำ
ก็ แล้วก็นำไปตั้งไฟ
เออไปตั้งไฟ
นี่แล้วก็รอจนเปื่อยครับ
จนเปื่อยนะจนได้ที่นะ
ครับ อ่าไม่ยุ่งยาก
นี่ครับ
แต่ถ้าใครอยากไปทำตามแล้วก็อยากเพิ่มรสชาติก็ใส่พวกผงปรุงรสไปก็ได้
อืมเออไล่กะไล่
ใส่น้ำปลาใส่อะไรแล้วแต่เลยเนาะ
เหมือนเรียกเดี๋ยวชอบ
เพิ่มเพิ่มรสชาติไปแต่ว่านี่คือสูตรดั้งเดิมจริงๆ
อืม เออ สูตรเนี้ยสูตรอาสารเนี้ยสูตรปกเนี้ย
เครื่องมันน้อยแต่ก็อร่อยครับ
ไปไปตั้งเนาะตั้งไฟก่อนมาถ้าลงเตาแล้วครับเอาละของอร่อยลงทำแล้วว่าสุดยอดเลยนี่เลยเหมาะกับเบี้ยวอ่ะ
ไปตั้งไฟเลย ของอร่อย พ่อของอร่อยลงอีกแล้วพ่อของอร่อยทุกครั้งนะที่ทำเนาะ
<laughs> แล้วก็อร่อยจริงนะ
คือเราทำอ่ะเรามันเป็นเมนูที่เรากินประจำเราก็เลยอร่อยนะพ่อเนาะ
เออเมียนละเมียนละ
มีมีบางคนทำเมื่อไหร่ก็อร่อยก็อร่อยก็เราชอบกิน
อร่อยกะอันนี้นะอันเนี้ยโคตรหมูเนี่ยมันเป็นปีแล้วมันเลยกินอ่ะ มันเป็นเนี่ย
นี่กระมังครับเมื่อกี้เป็นกระมังครับตอนนี้จะแปลงร่างเป็นฝาแล้วครับนี่
อันนี้ได้หลายอย่างเลยนี่นะ กระมังก็ได้
เดี๋ยว เราเราใช้เมนูก่อนนะครับมันพอดีเลย
เนาะ
เดี๋ยวไปหาซื้อมาแล้วก็เจาะเจาะรูทำที่จับพ่อเอาเป็นฝาหม้อตัวนี้เลยสบายเลยเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ซื้อมาซื้อมาถึงประมาณเนี้ย
ครับ
วันนี้โจ้เปลี่ยนเปลี่ยนที่ติ้วนะ
ครับเป็นที่ติ้วที่จับ
นี่ นี่ครับ ปิดผ่าเรียบร้อยแล้ว
ตั้งไปก่อน
ตั้งไว้ก่อนมันใน
ก็ประมาณสัก
เดี๋ยวในชวน
อ๋อโซนไฟโซนไฟ
ไผ่ ไผ่เอาไผ่เป็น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 รักก่อน
อ่าตอนนี้ก็เพิ่มไฟอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้ครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้
เพิ่มไผ่อย่างเดียว เออประมาณนั้นจริงๆใช่โคตรหมูเนี่ยนะโวยโวยหรือโคตรโวยอยู่นะโวยอืมเปื่อยเปื่อยโวย
ดีไม่ดี เปื่อยเร็วกว่า สักชั่วโมงไหมชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเอาเปื่อยว่าเนาะ
เออเอาเอาเลยที่วะ
ครับเดี๋ยวมาดูกันระหว่างรอนี่ก็พ่อกำลังจะจักตอกรอ
อืมนั่นกะ
ตอกนี่เขาโอ้ ใช้ไม้อ่อนใช่ไหมพ่อเนี่ย
ไม่อ่อนนะกะ ไม่อ่อนนี่แหละไม่
เคยได้ยินพ่อบอกใช้ไม้อ่อน
อืม
ไม้อ่อนนี่ข้อดีมันเป็นยังไงพ่อไม้อ่อนกับไม้แก่มันต่างกันยังไง
ไม่กี่ในเวลาเขาไปเปียงหู้เปียงห้าวนะไม่กี่
มันจะแข็งแรงเนาะ
มันแข็งแรงมันอดมันอยู่ในเมือน
อ่า
อันนี้ถามมัดประมาณเกือบมองเหลือเนี่ยมันได้ไม่หนุ่มเนี่ยนะมัดหมอกไม้แบบนี้นะ
เอาแล้วมันข้อดีของมันอ่ะ
พอดีของมันก็มันมันอ่อนน้อยนะกะเวลาไปมัดนั่นนี่มันง่ายรู้
มันเหนียวเหรอ
มันเหนียวรู้
มันเหนียวมันอ่อนมันนุ่มเนาะแต่ว่าไว้นานไม่ได้
อืมนุ่มดี ได้
ไม้แก่เขาทำตอกไหม
ไม่ไม่เกี่ยเนี่ยเขาทำที่ให้ไปเปียงหู้เปียงห้าวเมือนเมือนนะกะ
เอาไว้มัดรั้วอะไรเงี้ย
เออเอาสองป่องอ่ะนะ
อ๋อผมพอเข้าใจแล้วก็คือแบบว่าถ้าเป็นไม้แก่เนี่ย เอาไว้มัดอะไรที่มันต้องมัดนาน
อืมเปียงหู้เปียงห้าวเปียงหู้ชวนหู้นะกะ
แต่มันต้องทำแบบหนาหน่อย
หนาหนาแล้วก็จริงๆไม่เนี่ยถ้าพอเขาทำอ่ะมันหมวดเนาะ ถ้าพอเขากันหมวดอ่ะ
ครับ
ต้มน้ำห้อนเขาปรุงเขาต้มน้ำมา
ตอกเหรอหรืออะไร
เออตอกเนี่ยนะ
อ๋อ
เขามาเขามาต้มอ่ะเอามาไปเป็นปีเนี่ยหมวดกินเลยอ่ะ
ตอกจักเสร็จแล้วก็เอาเอาตอกเอาไปต้ม
ไปต้ม ต้มน้ำแล้วก็ไปไปตากแดดแห้งครับต้มมีหมวดครับแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
อันนะ
เออเทคนิคเนาะ
เออเทคนิค
เทคนิคอ่าไม่ให้มอดขึ้นตอกก็คือต้มน้ำเดือดไหมพ่อนานไหมต้มนานไหม
อืมเนี่ย ตัวหมอกนะกะหมอกให้มันเนื้อมันตายนะกะให้มันชุกอ่ะเออมันถึง
สามวัน <laughs>
ประมาณประมาณ
ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
เออครึ่งชั่วโมงโยบไปโยบมาถ้ามันเนื้อมันเนียนแล้วก็ตายแล้วก็ออกมาเลยมาตากขึ้นเลย
ไว้ตากเลย ผมรู้แล้วมันเหมือนมอดมันมาไข่ไว้ไม่เกี่ยวเนาะไม่น่าจะเกี่ยว
มันอย่างไรอ่ะถ้ามาเขาตัวมันอันนั้นมันมันเหมือนมีน้ำหวานมันแล้ว
มันไม่
มันมาขี้แล้ว
อ๋อ ครับแล้วนี่ออกทำไมอ่ะ
อันนี้ออกกันเริ่มออกกันให้เป็นเป็นเป็นเขาห้องว่าใยมันอะทำออกมันจักยาก
อ๋อถ้าไม่ออกจากยาก
เนี่ยก็
เฮ้ยจริงๆนี่ก็ทำตอกได้นะพ่อนะ
มันได้ละมันพลอย
มัดมัดได้พอดีอ่ะมัดได้แบบมัดหลวมๆอ่ะ
ได้ได้อยู่ทำเอาให้นะ
ก็ได้อยู่นะเนี่ยมัด มัดเล่นๆมัดแบบไม่จริงจังอ่ะ
อันนี้เห็นเอาแล้วนี่ อันนี้ไปไปจ้ะก็เลยกรอกกรอกไปได้หมอนะ พอเอาเนี่ย
ไม่เหมือนถึงว่าเราจะมัดอะไรแบบว่าชั่วคราวได้นะแป๊บเดียวอย่างเงี้ยมันก็เหนียวอยู่นะพ่อเนี่ยจากตอกนี่เหมือนง่ายนะคุณผู้ชมผมก็ยังจักไม่เป็นนะ
โอ้
ก็พอได้แต่มันตานี่เก่งเลยคล่องเลยตา
อืมตาโอเค
ตาทวดอ่ะ เห็นไหม
ทำไมพวกเขาเป็นเด็กนะถ้าไปเอี่ยวกันนะเอาตอกไม่ไปอะเมื่อคืนอะหนึ่งคืนเหือมันเอี่ยวสามท่อน ทำอันมันได้ต้องข้ามอันก่อนอะ
เอาเอาเอาท่อนเอาท่อนไม้นี่ไปแล้วก็ไปเที่ยวกัน
อืม ไปเที่ยวกันไปเอี่ยวเมื่อคืน
แล้วก็ดื่มชา
ลืมชา
คุยกัน
ตามโกม
คุยกันแล้วก็จักตอกไปก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็ได้ได้ตอกไปด้วย
จากตอก มัน อืมนั่นแหละ
แล้วส่วนใหญ่เอาเอาเอา
จริงๆตอกในเขาใจตลอดรู้มันมีเรียกโคนมีอย่างใช่ยังอะใจตอกตลอดอะ
อ๋อไม่มีไม่มีเหล็กไม่มีตะปู
เปียงหู้เปียงห้าวเปียงบานจะมดจะตอกหมดอะ
อืม นี่คือสมัยเด็กของพ่อเนาะ
แต่ว่าตีเรียกโคนเออ นั่นแหละ
ที่รัชฉานนะครับ แล้วแล้วตอกนี่ส่วนใหญ่ที่ใช้มากๆเลยเขาใช้ทำอะไรพ่อ
มันใจตลอดเลยเปียงบ้านเป็นหลังเป็นหลังใจตอก
ทุกอย่างที่มัดที่ต้องยึดก็คือใช้ตอกหมดเลย
ทุกอย่าง ตอกนั่นแหละ
อืมเขามีขายทำขายไหมจากตอกขายไหม
โอ้ ตะมีทำเผื่อทำมันเถอะทำทำชื่อไผ
เพราะว่าทุกคนก็จักได้หมดเนาะไม่ไม่มีใครซื้อ
เออ ทำชื่อไผไม่ก็นักขนาดเลยไม่วงไม่ปัวรุนไม่ยังสปะไม่จักไม่เหนียวไม่ช้างไม่หกป้องยาวหรือเปิ้นไม่หกไม่หกกับไม่มักกับ
ที่ที่ยาวกว่าไม้หกก็มีไม้เจ็ด ไม้เจ็ด ไม้เจ็ด
เออ
<laughs> เอาไม้หกเนาะผมผมเคยผมเคยได้ยินนะหน่อไม้หน่อไม้หกอ่ะหน่อไม้หกมันจะลำกับวะ
ไม่ไม่เนี่ย อืม ทำไมหกเท้าตัวมันเป็น
มันจะสีแดงอะ
เป็นสีเหลืองลำอยู่ลำลำไม่
หน่อไม้หกเอาไปแกงกับผักห้า
อืมหก
แกงสิบเอ็ด
เขาไปหาไม้ทำมันไม้มันสูงนี่เนาะ
อืม
เขาสูงเขาผอตาเขาเนี่ยอันนี้ยาวปองยาวอันนั้นเขาเขาผมมาค่อยออกทีนะเขาต้องอีเขา
อ่า
เตะตาเขาอีเขาเรียกอีนะเอาไก่มาที่ขาวไก่ตามาประมาณนี้ทำมันทำมันเปลี่ยนมือเขาไผ่นิ้วนิ้วมีเป็นสีคืบปุ่น
คุณผู้ชมเห็นข้อตรงนี้ไหมแล้วก็พยายามอย่างเงี้ย
เออ ข้อมันอะ เออ
ยิ่งเราเอามาใกล้แล้วมันยังข้อมันยังเหลือมือเราเนี่ยแสดงว่ามัน
เออ เยอะอียาว
เออมียาวมียาว
ปองยาว เขาเลี้ยงผอตาเขาอย่าโอ้อันนี้ยาวเดี๋ยวมันยาวเขาอยู่ใกล้ๆมันจะอยู่มันจะอยู่ไก่เงานะอยู่ไก่น้อยนะ
อ่า
อย่าอ๋อยาวหน่อยหน่อยหน่อยอย่าเขาบอกเข้าไปเจี๊ยบเลย
บางคนอาจสงสัยว่าทำไมเราไม่เอามือไปเตะดูไงเอามือไปเอามือไปคืบดูใกล้ๆอ่ะ
มีบวนปุ่นอ่ะ
ขึ้นไปเอา
โอ้มันก็ขึ้นยากกว่า
โอเคก็นี่ครับคร่าวๆตอนสมัยพ่อเป็นหนุ่มนะครับเป็น หนุ่มอยู่ที่ราชานเนาะ
ที่สาร
ก็จะการใช้ชีวิตก็จะเนี่ยมีจากตอกจากอะไร
ช่วงช่วงสงกรานต์ขึ้นไปมันก็ละไปเอาปอไปเปียงเอามาเปียงชุด
อ๋อ ปอ
อืม
อุ้ยอยากกลับเบียกกลับที่รัชฉานที่บ้านเกิดพ่อมากเลยอ่ะยังหาเวลาไปไม่ได้
โอ้
แล้วอะไรอ่ะมีแบบยิงกันมีอะไรอย่างงี้กันอีกเนาะช่วงเนี้ย
กู
อืมไม่ได้ไปเลยครับถ้าสงบถ้าอะไรอย่างงี้จะไป
มัน เก็บไปแค่ไปขนาดนั้นพอใครไปอยู่มัน
อยากไปอยากไปเหมือนกันผมว่าอยากไปดูไปดูธรรม้ชาตินะพ่อเนาะ
โอ้ โอ อะไรอ่ะหลายกี่ปีแล้วมันเลยไปเนี่ยโอ้นี่
จะได้เยอะนะแป๊บเดียวนะเนี่ย
อ่า
ไม่ไม่ถึงสิบนาที
อืม ไหนมัดตู
ถึงไหมถึงสิบนาทีไหมไม่ถึงนะ
้ ไม่ถึง
ประมาณสัก
ก็มันเอาง่ายไป
เก้านาทีครึ่ง
อันนี้มันจักง่ายอยู่ ไม่ไม่
ผม ผมเล่นมุกก็ไม่สนใจเลยมันเป็นไผ่อ่อนอะไผ่อ่อนนี่มันจะจักง่ายกว่าเนาะ
ฮะ ไอ้อ่อนอืมมัน มันมีป้องเหลวมันมีตา
ถ้าเป็นไอ้แก่นี่จักง่ายไหม
จักเออมันก็บางอันก็ง่ายอยู่นะมันเรียกเตี๋ยไหมมันอะ
แต่ถ้ามีตาถ้าสองป้องอะอาจจะยาก
ถ้ามีตาตางแข็งยากหน่อยไป
ครับ
ไปผลนะ
ไปครับ
อ๋อมันเป็นแน่เนี่ย
ดูดูไส้หน่อย
พอดู
ปึ๊บระวังร้อนนะครับมือไม่มีที่จับลำบากหน่อยโอ้ไหนโอ้ยไอ
โอ้โหเป็นไร
โอ้ยกินโอ้ยกินหอมเลยพ่อ
เออมาแล้วนี่กินนะนะ
แล้วน้ำมันมาจากไหน
น้ำมันจาก ใช่ในหัวไส้มันนะกะ
อ๋อ ควรสักหน่อยโอ้ดูแล้วยังไม่เปื่อยเลย
โอ้นี่นี่นี่ เปิดเด้อเปิดเด้อ
ยังตึงๆอยู่โอ้นี่ยังไม่โดนน้ำเลยดู ยังดูแล้วแข็งกระด้างอยู่เลย
แข็งแข็งแข็งอยู่
มาเดี๋ยวตุนต่อตุนต่อ
ถ้ามันได้ตีมันจะยุบเลย
ครับ
นี่ อืม
อือหือเดือดบุกๆครับดูไอพวยพุ่ง
อืม
อันนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วพ่อ
เออประมาณนั้นละ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับมาเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันนะ
กูก่อนกูดื้อก่อน
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป จะเป็นยังไง
โอ้ร้อนร้อนร้อน
อืม
อือ
โอ้ยกลิ่นหอมมาก
เอาเอา
เฮ้ยพ่อกลิ่นมันก็หอมนะ
มาตั้งอีกนะ
ปึ๊บ
นี่นี่ทางได้ยุบลงไปประมาณนั้นได้ยุบแล้ว
จริงๆถ้ามันถ้ามันใกล้เปื่อยมันอันนี้เปื่อยแล้วมั้งนี่
เออนี่ เปื่อยละเปื่อยละนี่
นี่เริ่มยุบลงไปแล้ว
นี่พอเลยพอเลย
เออ
นี่โอ้เอาแล้วใส่มาชมกัน ครับ
เทศปิดท้าย ไอ้ปิดไฟรอบไหมพ่อ
อีกรอบเดียวไป
ให้มะเขือเทศมันสุกหน่อย
เลย นี่
มาอีกประมาณห้านาทีครับเอาละครับห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกไม่เปิดดูแล้วครับยกหม้อเลยปึ๊บโอ้ย
เอาละครับ เท่า โอ้โหนี่
มามาเปิดตรงนี้เลยเนาะ
ตัวนี้กะ
เป็นยังไงครับ นี่โอ้มะเขือเทศสุกแล้วนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะปิดท้ายนี่ครับ
โอ้ โอ้
ต้นหอมผักชี
นี่ ตัวกี้นี่
เพิ่มความหอมหน่อย เหมือนไส้วัวก็มีเหมือนกันเนี่ยกลิ่นนี่ก็หอมเลยครับ
กินบูกินหมู
กลิ่นหมู
อืมให้กินออกกินหมูนั่นหน่อย อ๋อนี่
อืม
โอ้ โหวะ นี่มาใส่ได้ลงไปเลย
กินน้ำลายเลย
ตัวเราพักปอมาแล้วกินมาทำอย่างละอ้าวเหมาะกำเดียวอะไรมานี่ก่อน
ใช่ นี่
โปรดเข้านี่ครับเอาละ
พวงเลยเป็นพวงเลย
เอาละ
อันนี้ต้องฉีกกินนะเนี่ย เอามือฉีกกินเลยถ้ามันเปื่อยมันฉีกได้แล้วเนาะ
นี่ ได้ก่ะป่วยแล้วได้ตีแล้วนี่
นี่ครับเดี๋ยวขอดูนะเพราะ
นี่หนักเลยหนักเลย
อืม ได้อยู่ได้เดียวนี่โอ้ย
ได้ก่
นะครับมาเดี๋ยวไปชิมกันนะครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชม
โอ้ โห สุดยอดเลยโอ้
นี่ไส้หมู
โหใส่หมูใส่หมู
ไส้หมูตั้งคอตั้ง
นี่ นี่นะเปื่อยดีขนาดเรื่องพอเลยนี่
ฉีกนะฉีกดูเลยนะ
เนี่ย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 
อืมนี่
เนี่ย เนี่ย
โอ้โห คำแรกครับ
เอาละครับ อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กาอี้กาเหมาะขนาด นี่ก็ชุดยอดเด้อเปื่อยดีขนาดนั้นมันดีขนาดนั้นม้วนเนี่ย ที่ว่าเนี่ยแล้วใส่เนี่ย
อืมเอาไส้มันจะมีข้างในนี่ไงขาวๆไม่ไม่ขมนะ
อันเนี้ย โอ้ ไม่ขมไม่ขม
อืมกลัวมันขมอยู่
โอ้มันดีขนาดนี้ อืมชุดยอดเลยอ่ะอืมก็หม้อเลยอืมใช่ไหม ใส่ปุกมันอ่ะเหมือนเอี้ยถ้าใส่มันมันมันนักนะมันขาวนะ
ไส้คดใช่ไหมไส้คดไส้ปุก
อืม เหมาะเหมาะขนาดหอมนี่
อืม
อืม กินกินวัวกินหมูกินกินวัวแล้วแห้งหน่อยๆ
อืม
ใช่นะ
กลิ่นมันก็คนละอย่างอยู่
มันก็ได้อย่างก็ได้อย่างเนี่ย
นี่ดูครับฉีกนี้เลย
หอ เนี่ย
อ๋อ
อันนี้สุดยอดแล้ว
ถ้ามันไม่เปื่อยฉีกไม่ได้นะครับ
นี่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 ออกมานี่ นี่ม้วนอ่ะมาเนี่ยนี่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 เอา
อ่ามอน มอนก็คือไอ้ข้างในนี่แหละ
อืม อืม สุดยอดเลย
กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
อืม มันใส่ต้นหอมพับปั๊มอืมเขานี่นี่ อืมนี่ก็ชุดยอดละ พริกนะ ตัวมันจี้เป็นเนี้ยอืม อืม เหมาะ
อ่ะกินน้ำลายแล้วไม่ไหวแล้วมานั่งกินด้วยนะครับ
อืม มาเลยสุดยอดจริงเหรอ
มาครับ กลิ่นนี่หอมเลยขอสดน้ำเปิดหัวเอาครับมา
อืมอะไรกันเนี่ย
นี่โอ้โหเป็นโอ้นี่ดิ
อืม
ดึงนี้ก็แบบขาดเลยอ่ะ โคตรหมูตั้งนี่ผมยังไม่เคยกินนะปกติเคยกินแต่วัว ลองดูสิชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยครับจะเปื่อยหรือจะนุ่ม
จะเปื่อยหรือจะนุ่ม
อืม เปื่อย อืม ไม่เหมือนวัวจริงคนละอย่างเลย
ว่าอย่าง นี่ก็เหมาะนะ
อืม อร่อยคนละแบบ ไอ้ข้างในอ่ะ
อะไรนุ่มมันออกหวานๆนะ
อืมมอนมันอะดูต้องชิ้นใหญ่อย่างนี้ <laughs> กินชิ้นใหญ่อย่างนี้แล้วสะใจดี ไม่เหนียว นุ่มมาก
อืมมันต้องมันต้องตั้งมาเอียะเนาะ
ไม่ขมด้วย ประมาณสักชั่วโมงครึ่งมาชั่วโมงครึ่ง
อืมประมาณนั้น
ชั่วโมงกว่า ระหว่างรอไปก็จัดตอกไป
อืมครับ
ได้ตอกอยู่ เอาไปตากแดดละ อืม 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 เหมาะ
ถ้าตุนใช้วัวประมาณเนี้ย ลองยักกินได้เนี่ย
อืม
อืมอืม
แต่เวลาใช้นานกว่านี้นะ
นั่งอ่ะ
แต่ความเปื่อยต้องประมาณนี้
มานี่ ทางเปื่อยมันเปื่อยแล้วก็อร่อย บอกจ้าบะ
ครับ ไอ้ข้างในขาวๆเนี่ยมันดีมาก เขาเรียกมอนใช่ไหม
อืม
ตอนพ่อเป็นเด็กอะพ่อระหว่างหมูกับวัวนี่ใครเขาล้มอะไรเยอะกว่ากัน ฆ่า
หมู
หมูอ่ะอืมเข้าใจละเพราะว่าหมูอ่ะเขาเลี้ยงไว้กินอย่างเดียวเนาะ
อืม
แต่พวกวัวพวกควายเอาไว้ใช้งานอยู่ไง
อืมนั่น จริงวัวกายวัวกายถ้าไปไปไปฆ่าไปชื่อไปฆ่ามันมาขายมันซื้อไปซื้อไปเลี้ยงอีกก่อน
อ๋อ อืม
ขายในบ้านนะเป็นค้าในบ้านเป็นมาเป็นมันขายเจ้าของมันอ่ะ
อืม ในบ้านเดียวกันไม่ขาย
อืมมันขาย
ถ้าขายไปฆ่า
อืมก็ขายของอื่นวุ่นที่ไกลๆวุ่น
อืมเขาไม่อยากเห็นไม่อยากกินเนาะ
อืมนั่น
เลี้ยงแล้วผูกพันไงผมว่า
อืมนั่นแหละ
แล้วถ้าเขามาซื้อก็บอกว่า
ไปเลี้ยงอืมไปเลี้ยง
ซื้อไปเลี้ยง แต่จริงๆเราก็รู้อยู่มั้งเขาเอาไปฆ่าจริงๆอ่ะรู้ไหม รู้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยสนใจอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม เนี่ย เราไปเลี้ยงเนอะเนี่ยอืมขายไปเนี่ย มันขายบ้วยเนี่ยขายตัวฉกๆเดียวมันไปกินสมยาให้เพื่อนนั่นแหละไม่รู้ว่าขายน่ะมันฉกๆนะ
อืมที่มันดุ
อืม
ตัวที่มันดุดุ
ใกล้มันได้กำเดียวอ่ะ
อืม บางคนก็บางตัวก็ขวิดคนเงี้ยเนาะ
อืม
ก็ขายด้วย
นี่กะ อืม
ถ้ามันใช้งานดีๆนี่ไม่ฆ่าไม่ขายมั้ง
มันขายเอาเท่าเลยอ่ะเราต้องจ่ายคนนั้นมัน
เหรอ
อืม
ปล่อยให้มันแก่เลยเนาะ
เอาต้องกี่บทเท่าเนี้ยการมาได้ก็บ่อยอยู่ด้วยลูกด้วยเต้าฮะ
อืม ปล่อยมันตายเองเลย
อืม มันตายแล้วนะเพื่อนไปย่ำคือย่าคือเรายังทั้งอย่างทั้ง
อ๋อ
อืม เขาแต่งงานแล้ว <coughs> มันมีอย่างเอาเรียกไหมฮะน่ะตายก็ไปผังดีๆมาคือเป็นยากเป็นตีอย่างมันแท้อย่างอ่ะ
อืม ให้มันมากินเนาะ
ถ้ามากิน มันไปไปตานฮื้อไปอย่างฮื้อก่อนนะ
อืม ทำบุญให้
ทำทำหุ่นมาให้มีหนังสือด้วย
<laughs>
โอ้ทำไมนั่นอ่ะ
ทำบุญให้วัว
อืมอืม
ถ้ามันดีนะ
อืม ทำดีก็มันมีเก่า
ถ้ามันไม่ดีก็
อืมเรื่องเงา
ขาย
เรื่อง อ่าเป็นโป้พันกะมีพันกะเนี่ย
อืม อืม
ถ้าตั้งแต่ไปชื่อเรื่องนะชื่อไกลนะเพิ่นเอาหางยาว หางใหญ่โชบใหญ่
อย่าไปเลือกเหรอ
ไปเลือกเอาหางใหญ่โชบใหญ่ขาใหญ่หางยาว
ทำไมพ่อทำสั้นอ่ะ
เนี่ยลูกมันดีแบบเขาว่าเต็มหูก็หูก็
โอ้ อิ่มเงินอะโลนึงอะ
อิ่มก็ หมดเนอะ อันนี้ถ้าบอกอีนะถ้าไปป่ามาแหมหนึ่ง ปล่อยใส่กระบอกหลาม
รามเหรอ
อืมหลามก็ไม่
อืม
หลามนั่นกระบอก
ใช่หมูเนาะ
หมู หมูก็ได้หมูก็ได้ ยามหนาวหลามเอา
อืม เปื่อยครับทุกส่วนเลย
อืม
ส่วนหนึ่งก็เปื่อย
มันมากนะ หอม
นี่มีความขมอะ
อืม
อิ่ม ไม่หมดครับ
<laughs>
มันก็เยอะนะพ่อหนึ่งกิโลอ่ะ
อืมจริงๆใช่มันมีกระดูกกันมาเนาะ รวบเป็นโรเต็มเลยอ่ะ
อืม
ก็ชื่อจีนอ่ะโลมันกระดูกโล
อืม
มันได้กินเต็มเต็มเลยอ่ะ
ไปทานไหม เขาอิ่มยัง
อืม
ผมอิ่มอ่ะ
อืม
เนี่ยนะ
ใช่อืม
เดี๋ยวพ่อเอาไว้กินก็ได้นะ
อืมนี่
มื้อเย็น โอ้โหนี่
กินมาแรงว่ะ
ปิดท้ายก็ต้องคำใหญ่หน่อยอ่ะโอ้โห
ปิดท้าย โอ้นี่
<laughs> มา เนี่ยครับ
นะครับตุ่นในจี้นะเวลาเขาเกี่ยว แหลมขนาดนั้น
อืม มันมีให้เคี้ยวแต่ไม่เหนียว
อืม อืม
เหมาะ สะใจ
อ่าทอด
จริงๆก็กินหมดได้เสียดายมันไว้กินกับข้าว <laughs> เริ่มอิ่มอิ่มแล้วครับโอเค
ครับอิ่มแล้วครับอิ่มมาเก็บไว้
ครับโคตรหมูตั้ง
คนหมูตั้งสุรสาร
อ่าเครื่องน้อยๆแต่อร่อยครับได้รสชาติของไส้เน้นๆเลยไม่มีกลิ่นคาวมีอะไรดับด้วยตะไคร้
ไข่ขมิ้นนะ
เหมาะ ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับตูม
ตั้งไหมอ่ะ
ตั้งตั้งคนหมูตั้งสุรสารนี่เหมาะกำแล้วเอาทำหน่อยน้ำ
อ่า